น้องเอ๋ปารีณาไกรคุป รู้สึกว่าพี่วันอยู่บำรุงของดิฉันเนี่ยถูกรังแกจากแม่นั่น <laughs> ซึ่งปารีณาใช้คำว่า ผู้หญิงที่ยังคิดแบบเด็ก ท่านผู้ชมคงทราบแล้วแหละดูข่าวตั้งแต่เมื่อวานจนถึงวันนี้ครึ่งวันมาแล้วเนี่ยคงรู้แล้วว่าวันอยู่บำรุงเขาลาออกจากตำแหน่งกรรมการผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับ เนื่องจากว่ามันมีคนไปฟ้องหัวหน้าพรรคคือนางสาวแพทองธารชินวัตรว่าเนี่ยวันอยู่บำรุงไปอยู่กับบิ๊กแจ๊สทำงี้ได้ไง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  นะครับ แพทองธารอุ๊งอิ๊งก็เลยเชิญพี่วันไปคุยหน่อยนะครับการคุยก็มีการขอโทษขอโพยกันแล้วก็จะแสดงความรับผิดชอบ วันอยู่บำรุงบอกผมจะแสดงความรับผิดชอบ อุ๊งอิ๊งก็บอกว่าก็แล้วแต่พี่ค่ะ <laughs> ไม่ได้มีเยื่อใยไม่ได้แคร์นะครับไม่ได้อยู่เขตบางแค